สวัสดีครับ มาพบกับไม้อยู่ไหนกันนะครับผม ในวันนี้ไม้จะพาทุกคนไปชมภาพบรรยากาศ การเก็บเกี่ยวต้นข้าวโพดที่ปลูกด้วยเมล็ดพันธุ์ GT 200 ครับผม ว่าหลังปลูกมาแล้วหลังเก็บเกี่ยวแล้ว เม็ดเขาจะเป็นยังไงกันนะครับ และเสียงตอบรับความพึงพอใจของเกษตรกรผู้ปลูกเมล็ดพันธุ์ GT 200 เขาจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ถ้าเกิดทุกคนพร้อมรับชมกันแล้วก็ไปกันเลยไป นี่นะครับ GT 200 ครับผม เกี่ยวแล้วไม่มีหักครับ รถชนโดนต้น ต้นก็ยังแข็งแรงครับผมนะ เกี่ยวสนุกเกี่ยวมันเลยครับวันนี้ สวัสดีครับลุงเจ้า วันนี้เอาตัวเมล็ดพันธุ์อะไรมาขายครับ
GT 200
GT 200นี่เลย ตัวจริงเสียงจริงในรูปขอโทษนะครับ ตัวจริงเสียงจริงในรูปนะครับผมหล่อเท่ากันแม่ครับผมประทับใจอะไรใน GT 200 บ้างครับผมนะตอนนี้
ฝักใหญ่ดีฝักใหญ่แกนเล็กดี
ฝักใหญ่
น้ำหนักก็ดี
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมกันครับผม บ๊ายบาย